พระเปรียบดังแสงทองมาส่องหล้า ปวงประชามีสุขทุกถิ่นฐาน น้ำพระทัยหลั่งไหลรินบริบาล ทุกสถานแซ่ซ้องพระราชินี ทรงคู่พระบารมีจักรีราช ทรงเป็นปิ่นฉัตรรัฐชาติล้ำศักดิ์ศรี น้ำพระทัยเปี่ยมเมตตาข้าทวี สดุดีเทิดพระองค์
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดา
ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ว
ข้าพระพุทธเจ้า อธิการบดี
หากภูเขาไม่มีต้นไม้
ผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม